ฮุนเซนคลั่งเตรียมใช้เครื่องยิงจรวด BM-21 หากประเทศไทยปล่อยให้นายสมรังสีผ่านแดน ลั่นรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ไทยและกัมพูชาไม่สงบแน่ พร้อมซัดรัฐบาลมาเลเซียว่าระวังจะมองหน้ากันไม่ติด หุยกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ ที่ทำให้หลายฝ่ายวิตกกันว่า หรือว่านายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยจะเป็นบ้าไปแล้ว คือถึงขั้นกล้าออกมาพูดออกสื่อ ขู่ทั้งรัฐบาลมาเลเซีย และรัฐบาลไทยว่าถ้าให้นายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านที่มีชาวเขมรสนับสนุนมากมาย เข้าประเทศหรือเดินทางผ่านทางชายแดน เข้ามากัมพูชาได้ รับรองเลยว่าจะมองหน้ากันไม่ติด และรัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ยจะไม่มีวันอยู่อย่างสงบสุข ซึ่งสาเหตุที่นายฮุนเซนออกมาพูดถึงขนาดนี้ก็เพราะว่านายสมรังสีที่หนีออกไปต่างประเทศนั้นอยู่ๆก็ได้เดินทางมาโผล่ที่ประเทศมาเลเซีย โดยที่นายฮุนเซนเนี่ยอ้างว่าตนเองนั้นเคยคุยกับนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ไว้ว่าจะรับปากและให้สัญญาว่านายสมรังสีเนี่ยจะไม่มีวันได้เหยียบแผ่นดินนี้อีกแต่อยู่ๆเขากลับเดินทางเข้าประเทศมาเลเซียด้วยเที่ยวบินส่วนตัวในวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้อย่างไร เรื่องนี้ทางรัฐบาลมาเลเซียต้องมีคำตอบ ซึ่งข่าวที่นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาขู่ทั้งไทยและมาเลเซียฟอดฟอดนี้ได้ลงเผยแพร่ในสื่อของเขมรที่ชื่อว่าคแมไทม์โดยมีเนื้อหาเล่าว่านายสมรังสีนั้นถูกห้ามไม่ให้รวมตัวกันกับผู้สนับสนุนของเขาที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซีย และถูกบังคับขับไล่ให้ออกจากประเทศนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนายสมรังสีนั้นได้วางแผนที่จะจัดการประชุมขึ้นกับสมาชิกหลายคนในกลุ่มของเขา และยังวางแผนที่จะตรงไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์แต่ล่าสุดเนี่ยนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้ออกคำสั่งขับไล่ให้นายสมรังสีออกจากประเทศไปโดยด่วน พร้อมให้คำมั่นกับนายฮุนเซนว่านายสมรังสีเนี่ยจะไม่ได้เหยียบแผ่นดินมาเลเซียอีก พร้อมทั้งยังอธิบายว่าที่นายสมรังสีเล็ดลอดเข้ามาได้นั้น ก็เพราะว่าเขาแอบใช้หนังสือเดินทางของประเทศฝรั่งเศส เพื่อหลอกเจ้าหน้าที่มาเลเซีย ซึ่งวันก่อนหน้านี้เขาพยายามที่จะจัดการประชุมให้ได้แต่ถูกขับไล่เสียก่อนและนายฮุนเซนได้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อถึงเรื่องนี้ว่าฝากขอบคุณไปถึงนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่สัญญากับผมถึง4ครั้งว่าจะไม่ปล่อยให้นายสมรังสีเข้าประเทศและถ้าเขายังดื้อรั้นที่จะมาอีกนั่นจะทำให้รัฐบาลกัมพูชากับรัฐบาลมาเลเซียมองหน้ากันไม่ติด ซึ่งเมื่อนายสมรังสีไปถึงมาเลเซียแล้วก็ยังคุยโวโอ้อวดว่าจะมาเมืองไทยอีกด้วยนายฮุนเซนจึงบอกเพิ่มเติมอีกว่านายสมรังสีคนนี้ประกาศที่หน้าเพจของเขาว่าเขาจะสามารถกลับเข้ากัมพูชาโดยผ่านทางประเทศไทยได้หลังจากที่ไทยเนี่ยเลือกตั้งและได้รัฐบาลใหม่แล้วเนื่องจากจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยทำให้นายฮุนเซนเนี่ยขู่ทัพไปอีกรอบว่าเขาพร้อมจะต้อนรับด้วยเครื่องยิงจรวด BM-21 ซึ่งเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มม.และยังพูดถึงประเทศไทยด้วยว่าเรายืนอยู่บนหลักการไม่แทรกแซงกันและกันหากรัฐบาลไทยทำเช่นนั้นซึ่งหมายถึงการเอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายค้านหรือปล่อยให้นายสมรังสีผ่านแดนไทยเข้ามาสู่กัมพูชาได้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายจะไม่มีทางอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแน่นอนโดยเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปนะครับก็มีชาวเขมรที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยบางคนก็คอมเมนต์บอกว่านายฮุนเซนเนี่ยบ้าไปแล้วจะกลัวอะไรกับนายสมรังสีขนาดนี้แต่บางคนก็บอกว่านายสมรังสีต่างหากที่เป็นพวกทรยศต่อประเทศชาติและหวังที่จะดึงให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซง ซึ่งก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่รู้จักว่านายสมรังสีเนี่ยคือใครมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเราจะเล่าให้ฟังย่อๆนะครับนายสมรังสีในมุมมองของชาวเขมรแทบจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลของนายฮุนเซนและเชื่อกันว่าพ่อของเขาเป็นนักการเมืองที่ถูกสายลับของรัฐบาลสังหารแต่ด้วยความที่เขาจบจากประเทศฝรั่งเศสทำให้ชาวเขมรส่วนหนึ่งมองว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่จนได้เป็นสมาชิกของพรรคฟุนซินเปกของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์รวมทั้งเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของกัมพูชาอีกด้วยแต่ก็ถูกปลดออกโดยนายฮุนเซนนี่แหละแถมยังถูกกดดันจนถูกไล่ออกจากพรรคฟุนซินเปกเขาจึงออกมาตั้งพรรคใหม่ของตนเองและเมื่อลงเลือกตั้งนายสมรังสีได้กล่าวหาว่านายฮุนเซนเนี่ยใช้วิธีให้กกต.คำนวณคะแนนใหม่จนพรรคของเขานั้นแพ้และบอกว่านายฮุนเซนเนี่ยโกงคะแนนเสียงจึงได้นำประชาชนออกมาประท้วงขับไล่ จนถูกฝ่ายรัฐบาลของนายฮุนเซนปราบปรามอย่างรุนแรง ซึ่งก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่มีการประท้วงและถูกปาระเบิดใส่จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย ซึ่งนายสมรังสีเนี่ยเชื่อว่านายฮุนเซนนั่นแหละเป็นคนบงการ และนั่นก็ทำให้นายสมรังสีถูกตั้งข้อหากบฏและพยายามที่จะลอบสังหารนายฮุนเซนจนเขาต้องหนีเพื่อลี้ภัยไปต่างประเทศ แต่ด้วยความที่นายสมรังสีเนี่ยยังมีประชาชนชาวเขมรให้ความสนับสนุนอย่างมากมายนี่แหละครับ จึงทำให้นายฮุนเซนเนี่ยหวั่นใจว่าถ้านายสมรังสีกลับเข้ามาประเทศกัมพูชาได้อีกครั้ง อาจทำให้ชาวเขมรลุกฮือขึ้นประท้วงใหญ่อีกรอบ เพราะล่าสุดพรรคแสงเทียนที่นายสมรังสีให้ความสนับสนุนนั้น ก็ถูกกกต.กัมพูชาเนี่ยเล่นงานจนไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้วจึงทำให้สมาชิกพรรคแสงเทียนนับหมื่นคนขู่ว่าจะออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ในการลงเลือกตั้งครั้งนี้ที่จัตุรัสประชาธิปไตยของกัมพูชา แต่ทางรัฐบาลของนายฮุนเซนก็ได้ออกมาขู่กลับว่าถ้าจะออกมาชุมนุมต้องได้รับการอนุญาตจากทางการก่อนมิฉะนั้นแกนนำจะถูกจับขังอย่างแน่นอนจนเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนายสมรังสีที่ตอนแรกนั้นเขาได้บินไปพบกับชาวเขมรที่สนับสนุนเขาที่ประเทศออสเตรเลียก่อน แล้วจึงได้ออกเดินทางต่อมายังประเทศมาเลเซีย โดยนายสมรังสีได้ซัดกลับนายฮุนเซนว่าการที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขาถูกไล่ออกจากประเทศมาเลเซียนั้นเป็นข่าวปลอม เรื่องจริงคือเขาเดินทางด้วยการจองตั๋วเครื่องบินเหมือนคนทั่วไปนี่แหละ ไม่ได้เดินทางด้วยเที่ยวบินส่วนตัวอะไรเลย รวมทั้งโพสต์อวดตั๋วเครื่องบินและภาพถ่ายของเขากับผู้สนับสนุนชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในมาเลเซีย รวมทั้งเขาได้ถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ต่างๆของประเทศมาเลเซียอีกด้วย ไม่ได้โดนขับไล่ออกจากประเทศมาเลเซียอย่างที่สื่อกัมพูชาหลอกชาวเขมรแต่อย่างใด และบอกว่านายฮุนเซนนั่นแหละที่บ้าไปแล้วที่ออกมาขู่ทั้งประเทศมาเลเซียและประเทศไทย รวมทั้งขู่ที่จะใช้อาวุธเครื่องยิงจรวดอีกด้วย ซึ่งในโพสต์ล่าสุดของนายสมรังสีได้โชว์เอกสารบางอย่าง พร้อมบอกว่าวันไหนที่นายฮุนเซนหลุดออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี วันนั้นแหละเขาจะสูญเสียทั้งสิทธิพิเศษทางการทูตและถูกจับขึ้นศาลทันที และเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศาลของฝรั่งเศส ซึ่งจะเรียกเขาไปไต่สวน เพราะเขาเป็นผู้รับผิดชอบในคดีที่เกี่ยวกับการก่อการร้าย และการวางระเบิดฆ่าคนในกรุงพนมเปญ และแน่นอนครับนักวิเคราะห์ทางการเมืองได้พูดถึงความวุ่นวายของกัมพูชาในขณะนี้ว่าเป็นการรักษาอำนาจอย่างบ้าคลั่งของนายฮุนเซนที่พยายามจะดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเพราะถ้านายสมรังสีเข้ามาในประเทศกัมพูชาได้จริงๆย่อมหลีกหนีสงครามกลางเมืองไม่พ้นอย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่านายฮุนเซนเนี่ยจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรต่อไปเพราะในครั้งก่อนเมื่อปี 2562 ก็เคยถึงขั้นสั่งทหารเขมรวางกำลังปูพรมตามชายแดนไทยช่วงจังหวัดสระแก้วเพื่อสกัดไม่ให้นายสมรังสีผ่านเข้ามาได้นั่นก็เคยทำมาแล้วนะครับกับแค่การเคลื่อนอาวุธยิงจรวด BM-21 เพื่อมารอรับนายสมรังสีตามชายแดนไทยเขาจะกล้าทำตามที่ลั่นวาจาไว้หรือไม่ก็ไม่มีใครรู้นะครับซึ่งก็มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์เดือดว่าขู่ได้ขู่ไปแต่ถ้ายิงแล้วมันล้ำเข้ามาในไทยเมื่อไหร่คราวนี้ขอให้ทหารไทยอย่ายั้งมือ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต